เอาพี่น้อง ปักเบ็ดมื้อนี้ ฟิวไปจาก โอ้โห ได้แล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
มาแล้ว
โอ้ พี่ได้ดิ ปาด มา มา เห็นบ่ นี่บ่ นี่บ่ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ปาด
นั่นดิ นั่นดิ
เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง นั่น นั่นดิ โอ้ หมาน เบ็ดจักหลังเฮามื้อนี้ 60 โอ้ พี่น้อง ดุกนา โอ้ งามๆ เลยพี่น้อง ปาด พอดี พอดีเนาะ
นั่น
โอ้ พี่น้อง หมานอยู่เด้
เตรียมแล้วพี่น้อง ตอนนั้นฝนตกพี่น้อง บ่ได้ถ่าย
มันคือจังอัน
อุ้ย อุ้ย
มันดุกนาผสมเลี้ยงบ่
บ่ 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 นาล้วนๆ
นาล้วนๆ เนาะ
เหลืองๆ นี่
โอ้ พี่น้อง
ปลาดุก
มันมาแต่ไสเนาะพี่น้อง อันนี้นาโคกอะเนาะ ไอ้เนาะ นาโคกพี่น้อง ปาด ปลาหลายแฮงพี่น้อง ปลดก่อน ปลดก่อนพี่น้อง เอา โอ้
ฝนตกก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง ก็เลยหาก็ออกมานี่
โอ้ งามๆ เลยพี่น้อง
นะ
โอ้ เอา เอา เอา
เนี่ยไส้เดือน
ถามเหยื่อก่อนพี่น้อง โอ้ มื้อนี้อยู่กับอ้ายไส้เนาะครับ เฮาหากินแบบมันๆ กันคือเก่า โอ้ หลังแรกแหกหมานเลยพี่น้องเลยบาด อยู่กันยาวๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งกันม่วนๆ นะครับ
บ่ได้ยาวเด้พี่น้อง
เบิ่งเบ็ดอะ
เนี่ยวิธีใส่ ใส่จังซี่ ไปพี่น้อง ย่าง
ไปพี่น้องย่าง ปาดพี่น้อง
มันหลุด มันหลุด
ปลากินดึงเอาว่าเบ็ดมาพันอยู่เทิง อุ้ย พี่น้อง พูดว่าขี้กระเดือนลงไปแล้วผม โอ้ นาโคกพี่น้อง หากินแบบมันๆ คือเก่า เบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่เนี่ย พี่น้อง มื้อนี้ โอ้ อยู่กับบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับ มื้อนี้ล่าปลาดุกอย่างเดียวเลยพี่น้อง เป้าหมายใหญ่คือปลาดุกอย่างเดียวเลย เอาแบบคักๆ ว่าซั่น ไอ้บ่าวทินว่า จัดเต็มนะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบ็ดจักหลังเกาะเฮามื้อนี้
10
ฮะ
60 หลัง
60 หลัง ป๊าด พี่น้อง สิหมานบ่พี่น้อง 60 หลังครับพี่น้อง
60 มันสิได้จักหลัง
เอา เอาพี่น้อง
ท่านได้เบิ่ง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง
แต่สามแต้มแล้วนะครับ นะ หาเวลา
ฝนตก
สิ 2 ทุ่ม
บ่ได้ถ่ายช่วงนั้น
2 ทุ่ม สิ 3 ทุ่มอะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ช่วงนี้ละ ปลากำลังยาวเลยพี่น้อง
ช็อตเด็ดพี่น้อง
เออ ช็อตเด็ดมีหรือบ่
ช็อตเด็ดพอดี มา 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 มา
เอาพี่น้อง ช็อตเด็ดว่าซั่น โอ้ย
ช็อตเด็ดสองข้างเลยพี่น้อง
สองข้างเลย
พี่ปลาดุก
ปลาดุก โอ้ ปลาดุกกับปลาเข็ง
บ่แม่นอันนี้เอามาใส่ไปก่อนได้พี่น้อง
พูดเอา พูดเอา
เอาปลาดุกก่อน
ปลาดุกก่อน ปลาดุกก่อน ปลาดุกก่อน
เอาปลาดุกก่อน
โอ้ พี่น้องเอ้ย ดุกนา ปลาโถ
น้ำมือเท่าเนาะ
โอ้ย น้ำมือเดี๋ยวเอายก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 
เดี๋ยว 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 ของ
ของบ่ ของบ่ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย
ปลาเข็ง
หนึ่งแต้ม โอ้ ปลาเข็ง ปาด ปลาเข็งไงพี่น้อง
โอ้ บ่ได้เอามาใส่ไว้ก่อนได้พี่น้องนี่ อีหลีเด้
พูดอะ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง งามแฮง โอ้ สองแต้มพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ สมพอเพิ่นต้มใส่ใบมะขามอ่อนมันแซ่บเลยแม่เนาะ ปลาดุกเนื้อแน่นๆ เลยเอ้ย
เฮ้ย เป็นเรื่อง
นี่ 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 อุ้ย ปลาเข็งแม่บักใหญ่เลยพี่น้อง
เนี่ยก่อนพี่น้อง ใจเย็น
เอา เบิ่งเอา ซูมให้เบิ่ง
เงาเลยคลิปนี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ตัวปลาดุก อู้ งามแฮงพี่น้อง พูดอะ คัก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  พี่น้อง พ้ออีกหมายแล้ว อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง ซูมให้เบิ่ง พูดพูดพูด
เนี่ย
พูดโอ้
มามามาพี่น้อง
ปาดโถพี่น้อง
ท่านผู้ชม
โอ้ยพี่น้อง
อีกแล้ว
พูด
นี่
โอ้ย
นี่ นี่
โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นไดบาดนี้
เป็นไดบาดจือบ่าวทิน
บ่าวทินเมืองบึงกาฬ
นี่พี่น้อง สูตรใส่อันปลาดุก เบ็ดปลาดุก
โอ้
ใส่มีแต่ปลาดุกล้วนๆสูตรใส่ปลาดุก
นี่บ่ โอ้ ได้หลายขนาดพี่น้อง
เนี่ย สูตรใส่ปลาดุก ใส่คือบ่าวทินนะพี่น้อง
สุดยอด
คันนั่นมันถือแต่ปลาดุก
แต่ตามเมียให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ เพิ่น พี่น้องอยากได้เคล็ดลับ
เบิ่ง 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 เนี่ย เสียบกึ๊บ เสียบสองอันเท่านี้
โอ้ สองอันโอ้
แค่นี้
ซ้ำนี่
แม่น
โอ้
ให้มัน
พี่น้อง นี่ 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 เบิ่งเนี่ย
ให้มันดิ้นได้ เบ็ดสั้นๆ บ่ต้อง นี่ เบ็ดยาวพี่น้อง
เอา โอ้ ได้การแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าสิเบิ่ง ถ้าไปเฮ็ดตามแล้วท่านผู้ชม
มา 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 มันๆ ครับ นำกันครับพี่น้อง มา
เพิ่งมา
บรรยากาศกับทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศก็ได้ เพิ่งมาสำเร็จเลยว่าซั่น
มา มา มา
พี่น้อง โอ้ย แม่มันนี่มือนี่ โอ้ ตก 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 ตกให้นะ โอ้ ไกล ไกล เอา ได้การแล้วพี่น้อง
มา มา มา
โอ้ย พี่น้อง อุ้ย
ช็อตเด็ดอีกแล้ว ช็อตเด็ดอีกแล้ว
โอ้ย เอาเถอะ โอ้ย อย่าดึง อย่าดึง โอ้ย ใหญ่อยู่ ใหญ่ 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 อย่าดึง อย่าดึง โอ้ย โอ้ย พี่น้อง
เดี๋ยวปาก อุ้ย หลุดพอดี หลุดได้นี่หรอก
พี่น้อง หลุดบ่
หลุดได้นี่ละ
เบ็ดขาดบ่
เออ มันหลุดได้นี่พอดี
บอกเทคนิคพี่น้องเนี่ย ดวงเบ็ดขนาดส่ำใดก็พี่น้องอยากฮู้อีก
เบอร์ 9
โอ้ เบอร์ 9 โอ้ อันน้อยๆ ก็พี่น้องเนาะ
เบอร์ 9
โอ้ ขี้ทัก
เบอร์ 9 เบอร์ 10
โอเคพี่น้อง โอ้ย ได้การละ มา มา มื้อนี้มันๆ กับไอ้ไส้ บ่าวทินเมืองบึงกาฬพี่น้อง
มา
รอบครั้งแรกเนาะ ฤดูกาลนี้เนาะ หากันได้นำนี่แหละ พี่น้องเลย เอาพี่น้อง เอาอีกแล้ววะสัตว์ เอา ได้ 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 เอา มา มา พี่น้องมา
มาพี่น้อง
อุ้ย ปลาถูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นั่น นั่น บู
ปลาพี่น้อง เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
เบิ่งดูบาด ใหญ่บ่ใหญ่บ่น้อย
มา มา มาลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ย ค่อยๆ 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 เอา ใส่กระถางก่อน ใส่กระถางก่อน โอ้ย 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 ตากล้องก็ลุ้นนำจนเหี่ยวสิเหี่ย
อุ้ย พี่น้อง
ใส่งามหน่อยเนาะ
แม่น
ใส่งามแฮงพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพอกินพี่น้อง พูดให้คนนี้ โอ้ย ท้องไข่องปอง
พี่น้อง
หน้า ป๊าด พี่น้องเบิ่งแต้ม โอ้ จักแต้มแล้ว
ไม่
ป๊าด ถูกพี่น้องเอ้ย หมานขนาดพี่น้อง มา ม่วนๆ นำกันครับสูตรเด็ด
พี่น้อง
นี่ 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 นี่วิธีตามเหยื่อนี่ สองเทื่อเท่านั้น เกาะสองเทื่อ
เกาะสองเทื่อนี่
ใส่เบ็ดเบอร์ 9 นะครับ เบอร์น้อย ใส่เบ็ดเบอร์ 9 เบอร์น้อยพี่น้องเอ้ย
ท่านผู้ชมเฮ็ดตามเด้อ
เน้นกินปลาดุกอย่างเดียวพี่น้อง นี่สูตรนี่นะครับ การตามเหยื่อก็มีส่วนนะครับพี่น้อง แล้วก็ดวงเบ็ดก็มีส่วนนะครับ หมายนี่แฮงหม่องสำคัญเลย หมายก็มีส่วนนะครับพี่น้องนะ
แม่น
หมายหม่องเฮาใส่ เฮาฮู้ว่ามันมีปลาหยังนะ พอเฮาฮู้ชนิดปลาแล้วเฮาก็เอาตัวนั้นมาจัดการมันเลยครับพี่น้องนะ มา จะมาเบิ่งกันไปเรื่อยๆ นำกันครับ คืนนี้ ยาวกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้อง หลังจากที่ย่างมาสักพักหนึ่งแล้ว ทางเทิง
พี่น้อง พี่น้อง เบ็ดน้อยหน่อย
โอ้ คันเบ็ด โอ้ เดี๋ยวเอามา เอาใกล้ๆ ใกล้ๆ โอ้ กำลังงามพี่น้อง ก มา มา มา
โอ้ เบิ่งคันเบ็ด
พี่น้องเอ้ย เบิ่งคันเบ็ดพุ่น มินิ ใส่มินิ โอ้
นี่มันอ่อนๆ นี่
กำลังงามพี่น้อง แต่ว่ามันอ้วนเนาะ ขี้กระเดือนลงไฮ่ลงนา
เดี๋ยวดู ดู โอ้ อาวุธใส่ไป
โอ้ กำลังทำการปลดพี่น้องเอ้ย มันดึงมันมาก็ไปเกี่ยวเนาะ โอ้โห ตกใจเบิดโอ้ย นึกว่าแม่นเต้ามือ โอ้ พี่น้องเอ้ย
มันบ่คือปลาดุกเลี้ยง
อ้าว ได้หลายแต้มอยู่พี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้องมื้อนี้ มันๆ ม่วนๆ โอ้ย
คันเบ็ดมันต้องอ่อนเลย บ่แม่นมันแข็งเลย
บ่
แม่น
มันกินแล้วจังอยู่
อ่อนนี่มันต้องอ่อนไปนำอ่ะ เดี๋ยว
เอาพี่น้อง โอ้ เบิ่ง เบิ่งคัน โอ้ เอา โอ้ย พันกว่าเขาลง โอ้ย เอาขึ้นมาก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตัวกำลังงาม
แต่ว่าก็พอดี
พอดีครับพี่น้อง ปลาดุก พอดี
โอ้ หลุดเอง
หลุดพอดีเลย โอ้ยเนาะ ว่ากับผู้ปลดบ่เป็นนี่ ดึงบ่เป็นนี่ หลุดบ่ตะนาย น้ำยังหน่อยๆ เด้พี่น้อง แต่ว่าปลานี่เพียบ
ปลามันเป็นปลาเก่า
ปลาเก่าเนาะ
ขึ้นมาไข่
ขึ้นมาไข่แม่นอยู่ เบิ่งจะส่งท้องโอปอไอแปะเนาะ เอาพี่น้องไป แรกก็ได้ หลายแต้มนะ สอง สี่ หก แปด โอ้ย เก้าพุ้นละครับพี่น้อง เก้าตัว แปดเก้าตัวพุ้นละ โอ้ เบิ่งงามๆ เลยพี่น้อง โอ้ แสบจวดๆ เลย